3, 2, 1.
สวัสดีครับ ผมจะแนะนำลูกหมาของผม สวัสดีครับ <laughs> ลูกหมาชื่อลูก้า ลูก้าอายุประมาณเกือบ2 เดือนครับผม ก็เขาชอบเล่น ไปไหนอะไปไหน ก็อ้าวไปไหนอะไปขี้อะลูก้าไปไหนโอ้โอ้โอ้ลูก้าขี้โอ้โอ้ชิบหายแล้วโอ้โอ้โอ้
Did he stand in it?
ลูก้าลูก้าไม่เป็นไรนะ
<laughs>
น่ารักจังเลย
Oh,
โอ้
stinks.
ลูก้าสวัสดีครับลูก้าลูก้าสวัสดี สวัสดีครับ